ผลไม้ที่น้องหมาห้ามกิน
มาดูกันดีกว่าครับว่าผลไม้ที่น้องหมากินไม่ได้เนี่ยมีอะไรบ้าง ผมบอกเลยว่าอันตรายต่อน้องๆมากเลยนะครับ องุ่นและลูกเกดส่งผลเสียต่อระบบไต ส่งผลต่อระบบปัสสาวะของน้องด้วยนะครับ ถ้าเป็นไปได้เนี่ยเลี่ยงได้เลี่ยงเลย ถัดมานะครับ ลูกพลัมทำให้น้องเกิดอาการท้องร่วง ปวดท้อง อาเจียนครับ ถัดมานะครับ เชอร์รี่มีสารไซยาไนด์ส่งผลต่อระบบทางเดินหายใจของน้องครับ มะเขือเทศดิบมีสารโซลานีนอาจทำให้ท้องเสีย อาเจียน ซึม ถัดมาครับอะโวคาโดมีสารเพอร์ซินทำให้น้องท้องเสีย อาเจียนได้ด้วยนะ ลูกพีช
เมล็ด
ส่งผลต่อระบบทางเดินอาหารของน้องครับ โดยเฉพาะเรื่องการอุดตัน ต้องระมัดระวัง อย่าให้น้องกินเป็นอันขาดเลยครับ เพื่อนๆที่รักน้องหมาอย่าลืมใส่ใจระมัดระวัง เลือกอาหารให้น้องหมาให้เหมาะสมและปลอดภัยด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ